ตอนนี้อยู่ที่ริมชายหาดจูไห่นะคะ ข้างหลังเนี่ยที่เห็นก็คือจะเป็นหวีหนี่ ก็จะเป็นตำนานความรักของหญิงสาวแล้วก็ชาย ฟังเราก็จำไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องไปอ่านใหม่นะคะ อันนี้หาดของเขาเขาบอกน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างเหลือง เพราะว่าไหลมาจากแม่น้ำจูเจียง จูไห่ก็แปลว่าไข่มุก เพราะว่าเมืองเนี้ยไข่มุกมันเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ นี่น่ารักไหมคะ เป็นแพนด้าเลยกล้องส่องทางไกล หน้าเขายังมีกิมมิกเลยนะ แสดงความเป็นจีนนี่ อันนี้กำลังเดินไปแล้วนะคะ เดินไปดูหวีหนี่ มากับคู่รักก็ต้องให้คู่รักเดินนำหน้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดินตามหลัง นี่ผลผลิตของคู่รักอยู่ข้างหลัง <laughs> อยู่นี่หวีหนี่อากาศดีมาก แล้วคนก็เยอะด้วยนะคะ อากาศดีวิวดีที่นี่ขึ้นชื่อเลยออกซิเจนเยอะมากที่สุดเลย ขายซะหน่อยนี่เคล็ดลับนะคะ ความงาม อย่าลืมนี่เลยจะได้สวยเหมือนหวีหนี่ ดูชัดๆกันนะคะ
คนเยอะเนี่ย
สวยมากๆเลย ส่งความสุขทุกคนนะคะ Happy New Year.